ในดรีมซุปเปอร์คัพสีน้ำดำ นะครับ เจอกับเดชอยุธยาศรีรามเทพนครนวินบางบานคู่นี้ครับแชร์ไปฮะ ขอบคุณครับประธานฝ่ายจัดการแข่งขันงานดีๆแบบนี้ครับเป็นใครเสียไม่ได้นอกจากราชสีห์เมืองปทุมสสเต๋าสุประชัยนบขำครับ นี่นะฮะประธานจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับแล้วก็ โปรโมเตอร์ของเราด้วยฮะวิเดชัยจำซ่าครับ เอาละฮะตลาดลงทุนหลักทรัพย์แห่งรันแดกตอนนี้ครับงานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับขอบคุณคุณอาโนงครับกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับนะสนามบุรีรัมย์แดกแท็กแห่งนี้ครับขอบคุณท่านสสเต๋าสุประชัยนพขำครับประธานฝ่ายจัดการแข่งขันรันแดกครับขอบคุณคุณเต้าเสนีมูลขำครับกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็คุณต้นรัฐเทคไทยแลนด์ครับ นะที่เป็นกรรมาธิการสภากีฬาผู้แทนราษฎรครับในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับวีรชัยจำซ่าลูกประจรครับโปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรครับ เต้บ้านสวนกำลังเป่าอากาศเข้าสู่เสื้อสูบ นะฮะ เดชยุทธยากำลังชั่งน้ำหนัก ฮะ เสมอไม่มีฮะ มีด้วยเหรอ โอ้โหไปไกลแล้วฮะ แต่ผมบอกตรงนี้ครับไม่ว่าใครจะชนะก็ยินดีล่วงหน้า ส่วนทีมที่แพ้ก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับกับการแข่งขันรันแดกครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีอะไรแน่นอนจริงครับ พี่เจมมี่ครับตอนนี้ยอดผู้ชม live streaming เท่าไหร่แล้วครับ ไปไหนแล้วพี่จิมมี่
ตอนนี้ 44,000 ครับ 44,000
โอ้โหขอบพระคุณกันด้วยฮะ 44,000 ครับ
ไม่แล้วครับ ตอนนี้ทะยานขึ้น
48,000 แล้วครับ
46,000 แล้วครับ
48,000 แล้วพี่ล่าสุดครับโอ้โหจะ 50,000 กันแล้วฮะ ให้กำลังใจครับทั้งเต้บ้านสวนแล้วก็เดชอยุธยา โอ้โหเจอกันนะฮะคู่นี้ นะเข้ามาถึงแล้วเดี๋ยวเพิ่งตัดเครื่องนะจอดรอนิ่งๆก่อนขอดูเนื้อดูตัวก่อนฮะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แห่งการแข่งขันลูก 53 ครับกับงานรันแดกครับโดย Presented by สสเต๋าสุประชันนพคำครับขอเห็นหน้าเห็นตารถทั้งสองคันหน่อยครับเอาเดชยุทธยารถออกมาหน่อยฮะ ขอดูเนื้อตัวหน่อยฮะเอาละเต้บ้านสวนนี่ดำดุมาเลยฮะ Super Black ครับ เจอกับเดชยุทธยานวินบางบานครับ ในรถสีน้ำเงินครับเอาละฮะ เอ็มเอกชาติบอกว่าลุยไปไอ้น้องจันทบุรีครับไม่มีเสีย เดชยุทธยานวินบางบานบอกก็สั่งลุยเช่นกันครับเอาละฮะคู่นี้ FC กองเชียร์ครับท่านผู้ชมครับ ระหว่างนี้เรามา sound check กันหน่อยดีกว่าว่ากองเชียร์ทีมไหนอยู่ตรงไหนกันบ้าง ใครที่เชียร์ช่างเดชอยุธยาขอเสียงหน่อยครับ ใครที่เชียร์ช่างเต้บ้านสวนขอเสียงหน่อยครับ มีเหมือนกันเอาดิสูสีกันเว้ย เอาละฮะดูเนื้อดูตัวกันแล้ว สตาร์ทเครื่องครับ รอก่อน เต้บ้านสวนมาสตาร์ทเครื่องได้เลยครับเอาละฮะเด็กหนุ่มจากจันทบุรีครับ นี่แหละฮะทำเอง ขี่เองด้วยหลังๆครับนี่นะฮะสมัยก่อนนี่โอ้โหเจอกันพัทยาชลบุรีนี่ ไอ้หนุ่มร้อยแรงม้าครับเจอกับเดชอยุธยา สมศักดิ์สมศรีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านสสเต๋าสุภชัยครับราชสีห์เมืองปทุม เอาแล้วครับ
ดำอนันตชัย ชื่อรถเขาดำอนันตชัย
เตะบานสวนครับมาในซุปเปอร์แบล็กดำอนันตชัยจันทบุรี เจอกับเดชอยุธยานวินบางบาน จะถึง 50,000 คนหรือไม่ครับในการ live streaming ของเราในขณะนี้ครับ โอ้โหนี่แค่รอบแรกครับท่านผู้ชมครับ Run Drag ครับ ฝากไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วย นะฮะเอาละฮะ FC เม้นกันเข้ามาเพียบเลยอ่านไม่ทันแล้วนะฮะทั้งบ้านสวนทั้งยุทธยาครับ 50,000 กว่าแล้วตอนนี้ครับขอบคุณกันด้วยฮะ 50,000 กว่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ใน live streaming ครับกับการแข่งขัน Run Drag ครับโดยเฉพาะคู่นี้ครับสวัสดีทุกท่านด้วยทางบ้านตอนนี้ผมอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับอ่านไม่ทันแล้วจริงๆครับ นะ FC ใครก็เชียร์กันมาได้เลยฮะ track A ครับในนามของช่างเดชอยุธยาศรีรามเทพนคร นวินบางบาน เจอกับ track B ครับดำอนันตชัย เป้บ้านสวนเอ็มเอกชาติสั่งลุย จันทบุรีครับ เอาละฮะ คู่นี้สุดจัดครับขอบพระคุณครับท่านสสสุประชัยนพคำราชสีห์เมืองปทุมครับ Run Drag ครับครั้งนี้ โอ้คอมเมนต์เดือดมากครับ 52,000 แล้วฮะ 52,000 คนครับคู่นี้ครับ สมศักดิ์สมศรีครับ แข่งกันที่บุรีรัมย์สะเทือนไปทั่วประเทศจนถึงประเทศเพื่อนบ้านคิดเอาแล้วกันโอ้โห มันละเว้ยมันละว่าแบบนี้ครับ พร้อมแล้ว ยุทธยากับจันทบุรี ออกตัวยกล้อครับแล้วก็ โอ้ไม่น่ามีปัญหาครับแบบนี้ครับสำหรับ เดชยุทธยาครับได้เปรียบออกตัวนำไปเลยฮะแม่น่าเสียดายครับ โอ้เต้บ้านสวนออกตัวยกล้อแต่ว่าก็ยังพยายามที่จะลุยต่อไปครับให้กำลังใจครับน้องชายเต้บ้านสวนครับไม่เป็นไรยังไม่จบครับยังไม่หมดยังไม่หยุดเดินกันต่อไปครับไม่มีปัญหาแบบนี้ครับสู้กันต่อเวลายังไม่เข้าครับยังไม่ตัดครับอะไรเกิดขึ้นได้ยุทธยากับบ้านสวนเป็นเดชยุทธยาครับเข้าเส้นชัยครับมา โอ้น่าเสียดายกับน้องชายผมไม่เป็นไรครับ กีฬามีแพ้มีชนะครับมาวันนี้
คนดู54,000ครับ 54,000
การแข่งขันครับไม่แพ้ก็ชนะครับไม่เป็นไรครับให้กำลังใจกันต่อไปครับเต้บ้านสวน โอ้ไม่เป็นไรนะ
กูพยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้